โอ้ถึงจะลบเป็นทหารพวกนี้หลวงพ่อเนี่ย
เอาเลยนะ แล้วหมดแล้วปัตตวานาสีสีมังหา ปัตตวาสีสีมังอุ้ยระดับจะพระเวทยีฮือออกไปพวกมัน มาอยู่เชียงหลังของเขาเขาเอาพวกมันเชิญออกไป เดินออกไป ปัตตวานาสีสีมังหา ปัตตวาสีสีมังอุ้ยระดับจะพระเวทยีฮือออกไปพวกมันมาอยู่เชียงหลังของเขาเขา ออกไป ปัสสวานาสีสีมังหาปัสสวาสีสีมังอุ้ย ละลันจะปะเวทยีฮือออกไป พวกมันมาอยู่เชียงหลังของเขาของเขาออกไปหมดเออเกินไป ออกไปหมดแล้วเนี่ย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตนิทัตตนะสัพปติคาอานิทัตตนะสัพปติคาอานิทัตตนะปฏิคาอุปัสวีวีรมณีตันติสโกมุติตันอัตปิเมตตะสัพพโลกสมิงมานะสัพพะเยปริมาณังอุทังอโท โทอุทังอัตนะอุตวาตุปาเชตตะตะมะกนุตะวิสุทเยเอสะ นะอุตโมอัตอุเทอุทาอุทังอุโท มหาอุพุทธยสิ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 ตนิทัตตนะสัพปติคาอานิทัตตนะสัพปติคา อานิทัตตนะปฏิคาอุปัฏฐเวเวรมณีตติตะโกนมุติตันอัตปิ เมตตจะสัพพโลกสมิงมานะสัมภาวเยปริมาณังอุทังอโท โทอุทังอัตนะอุตวาตุปเชตตะตะมะกนุตะ วิโสทเยเอสะนะอุตโมอัตอุเทอุทาอุทังอุโท มหาอุพุทธยสิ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 ตนิทัตตนะสัพปติคาอานิทัตตนะสัพปติคา อานิทัตตนะปฏิคาอุปัสเวเวรมณีตติตะโกนมุติตันอัตปิ เมตตาจะสัพพโลกสมิงมานะสัพพวเยปริมาณังอุทังอโท โทอุทังอัตนอุตมุอาตุปเสตตตตมะกนุตะ วิโสสเยเอสะนะอุตโมอัตอุเทอุทาอุทังอุโท มหาอุตพุทธยักขิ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  ยัตโตยัตตังยัตตังยัตติปริยัตตังเอวังตุยัตนะอุตโมอัต ยัตโตยัตตังยัตตังติวิตตุยัตนะอุตโมอัต ยัตโตยัตตังยัตตังติปริยัตตังเอวังตุยัตนะอุตโมอัต อุปัฏฐเวเวระมะนีกันติตะโกมุติตันอันตันติ อุปัฏฐเวเวระมณีกันติตะโกมุติตันอันตันติ อุปัฏฐเวเวระมณีกันติตะโกมุติตันอันตันติ พุทธังแคล้วคลาดกัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดนะอุตโมอัต พุทธังแคล้วคลาดกัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดนะอุตโมอัต เอามาจับจับในเหนือถ้าถ้าว่าตามเหนือจับตรงกัน
จับจะต้องก็ได้
มันมันจับแล้วก็
ต้องก็ได้เออจับจะต้อง
ก็มาจับ โอมสิทธิ์
โอมสิ
โอมธง
โอม
มันได้ธงอาจมันได้ประมาทครูบาอาจารย์ครูอาบใต้ไม่ได้อาบเหนือโอมสิทธิ์โอมธง โอมสิทธิ์โอมธงมันได้ธงอาจมันได้ประมาทครูบาอาจารย์ครูอาบใต้มันได้อาบเหนือโอมสิทธิ์โอมธง โอมสิทธิ์โอมธงมันได้ธงอาจมันได้ประมาทครูบาอาจารย์ครูอาบใต้มันได้อาบเหนือโอมสิทธิ์โอมธง ดีแล้วพอไทยแล้วเอาเอาเอาของไปของมันเลยยาเหมือนกันเลย